ช่วงนี้เริ่มใกล้จะแล้งแล้ว เป็นช่วงปลายฝน ผักบุ้งที่ออกคือยอดจะเรียวๆยาวๆ แต่ยอดเล็ก และยังมียอดออกมาก ยังพอได้กิน และมียอดทุกกระถางด้วย ยิ่งโดยเฉพาะกระถางนี้ ยอดเยอะจริงๆ แต่ในกระถางเล็กๆนี่คิดว่าขาดปุ๋ยนะ ยอดก็คือถือว่าไม่มีเลยแล้ว ต้นนี่ก็จะเป็นเชื้อโรคเชื้อราใบเหลืองๆเนี่ย อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะจัดการถอนทิ้งทั้งหมดเลย เพราะว่าการปลูกผักไม่ต้องเสียดายตรงไหนที่ว่ามันมีปัญหาเราก็จะถอนทิ้งให้หมด ตรงไหนที่ดีเราก็จะปลูกต่อ ในแต่ละวันก็คือต้องมาดูว่ามียอดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บไปทำอาหารให้หมดเลย แล้วก็ไม่ต้องเหลือไว้ เพราะว่าการที่เราเก็บยอดทุกวันทุกวันเนี่ยนะ จะทำให้ผักบุ้งของเรานี่ออกยอดเยอะจริงๆ แล้วก็ชุดเนี้ยเป็นชุดปลายฝนชุดสุดท้าย พอไปช่วงแล้งผักบุ้งก็จะอีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าจะไม่เหมือนเดิม ช่วงฝนผักบุ้งนี่ก็จะปลูกแล้วได้กินง่ายๆเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ รอบๆสวนผัก วันนี้ฟ้าครึ้มนะ ครึ้มพอสมควร ช่วงนี้เราไม่มีผักอื่นเลย ยกเว้นผักบุ้งเท่านั้น อย่างกะเพราเนี่ยปลูกก็คือแบบยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร สาระแหน่ ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร คือพยายามปลูกทุกผักเลยนะ แต่เอ่อปีนี้ค่อนข้างย่ำแย่ปลูกออกมาแล้ว ผักเป็นโรคภัย และนี่ก็คือเป็นต้นผักหรือวัชพืชที่เกิดขึ้นตามข้างๆ เนี่ย ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นอย่างเงี้ยเลย แป๊บเดียว เหมือนป่าเลยประมาณนั้นเลย ก็คือต้องคอยดูแลตลอดเนี่ย นี่ไม่รู้ต้นไหนหญ้าต้นไหนผักนะ ก็ทุกอย่างอ่ะ ถ้าไม่ดูแลก็ สามสี่ อาทิตย์ก็จะรกรุงรังไปหมด เนี่ย อันเนี้ยเป็นเครือเถากระทกลก กระทกลกนี่ก็กินได้นะ แต่เอ่อส่วนใหญ่คนไม่นิยมกิน เพราะว่ามีขน แต่ไม่ได้คันอะไรนะ แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไป เอ่อ เป็นผักเครื่องเคียงอื่นๆ แต่มีคน เอ่อนำมากินน้อยมาก ส่วนต้นเนี้ยเกิดบ่อยเกิดขึ้นเยอะ แต่ของเราคือเราไม่รู้จักกินนะ เขาชื่อต้นกระสัง ต้นกระสังนี่คือบางประเทศนี่ก็คือก็ชอบกินมาก แต่ แต่ของเราเนี่ย เราเองไม่เคยเด็ดมากินเลย แล้วก็ไม่ชอบนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปปรุงอาหารประเภทใดได้ ก็เลย เอ่อ ปล่อยผ่านไปเลย แต่ ขึ้นมาเยอะแยะรกรุงรังไปหมด ส่วนต้นนี้ไม่รู้ว่าผักอะไรนะเนี่ยเนี่ยสวยอยู่ เนี่ย ไม่รู้ว่าผักอะไรนะ แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเกิดขึ้นเยอะเหมือนกัน คล้ายๆผักแว่นนานะ แต่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าแล้วมีดอกด้วยนะ มีดอกสีเหลือง ไหนนะดอก เนี่ยมีดอกสีเหลืองประมาณนี้ การปลูกผักบุ้งนาเนี่ย เอาจริงๆ จะว่าง่ายก็ง่ายสุดๆเลย จะว่ายากก็ยาก เพราะว่ามันต้องปลูกหมุนเวียนจริงๆ แต่บรรยากาศได้นะ แต่เสียอย่างเดียวคือรกรุงรัง เนี่ย คือจะเป็นอย่างเงี้ย ตัวอะไรมาอาศัยอยู่ก็มองไม่เห็นเลย เพราะว่าผักบุ้งนานี่เป็นผักที่เติบโตเร็ว แล้วก็ถ้าช่วงหน้าฝนนะใบเยอะมากเลย ไอ้ได้กินยอดนะได้กิน แต่ว่าพอใบออกมาเนี่ยก็จะเยอะ แล้วพอไม่นานเนี่ย ก็จะไม่ตุยนะ แต่ว่าจะต้นโทรม แล้วก็จะต้องพลิกเอายอดเอาโคนเอาอะไรทิ้งไป แล้วก็ปลูกใหม่ คือต้องปลูกใหม่บ่อยๆวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่